มันก็จะหาได้
อ่าอันนี้อันนี้ว่าอยากอ่าโอนนั่นบัญชี
สวัสดี เกี่ยววิ่งหน่อย สวัสดีคุณแชมป์
สบายดี
แพ้แพ้ แพ้ไปเมื่อกี้คือคนไทยอัดออกสวัสดีครับ สวัสดีพี่ฉัตรมณีด้วยนะครับ
แต่แพ้มีศักดิ์ศรีอยู่เนาะพี่เนาะ
ผมมีศักดิ์ศรีเรายกสี่ยกสามมึงไม่เอาเขาเลยวิ่งหนี มึงจะมามีศักดิ์ศรีอะไรไปยืนก้ม
จุกเลยมันจุกนะ
ไปยืนก้มให้เขาต่อย
กัดฟันซุยเนี่ย
เขาเรื่องเลยครับมาพูดคุยกันเล่นๆกันนี่แหละครับผม เก่งเมื่อวานชกก็ แพ้เมื่อวานครับผม เป็นแนวไหนโทรศัพท์ สังกะเล่สังกะเล่เหรอเถอะบ้าน สวัสดีครับไอ้วันฉลองสวัสดีครับสวัสดีครับผม มาพูดคุยกันทักหน่อยครับกับซุปเปอร์เก่งเมื่อวานนี่แพ้ ต่อยกับ คู่ชกของเขานี่ก็ต่อยระดับใครนะระดับ
แปดแสน
พวกแปดแสนเล็กนะครับเคยปะทะกับพวกแปดแสนเล็กกับหลายๆคนนะครับนะ ก็ไม่ธรรมดา แปดแสนแปดแสนเล็กทำอะไรครับช่วงนี้น่าจะ น่าจะหลอนอยู่แถวบ้านนั่นแหละครับนะ น่าจะหลอนอยู่แถว บ้านเมียมันนั่นแหละมันคงไม่ไปไหนสวัสดีครับผมพี่ฉัตรมณีนะครับ เมื่อวานนี้ต่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าเราสู้อยู่ แต่จังหวะยกสี่เอ้ยยกสามเองไปยืนให้มันต่อยหมัดเองต่อยมัน ต่อยหมัด คู่ชกคนไทยเราก็เก๋านะครับอาวุธหนักอยู่ จังหวะเองกัดฟันแรกไปเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ต่อยไม่ค่อยดีสับศอกก็ไปสับศอกง่ายก็ไม่เลย
ไม่เข้านะเสียดาย
บางตามันเขามาเมื่อใกล้สวัสดีครับไม่ก็ด้วยเออ
สวัสดี
เออ คือว่าถึกตี ไปตีไป
ทึกมัดอ่ะมันตื้นเว้ยทึกมาแต่ยกแรกเลยตื้มมันบ่เคยนวม
บอกไม่ใช่มันมันมัดนี่มันนวมเล็กไงมันนวมเล็กมันนวมเล็ก
มัน คาเชือกมันมันมันแรงนะมัน
อืม เนี่ย
หนัก
สองเท่า
ตึงเว้ยรู้สึกแบบมิ่งเลย
อืม
หยุดเลยมันเลยแบบยุบเลยแห้งเรายุบเลยสินะอยากเล็งเอาอย่างเงี้ยแต่มันบ่ออก
เองต้องเอาแบบนี้
ครั้งแรกนะ
เองต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบ ถอยโบด แสงมณีเงียบหายไปเลยแสงมณีมันจะไปอะไรครับก็อยู่บ้านนะครับนะ
พี่พี่
ตีองตีไก่เอา ตีองตีไก่ที่บ้านนะครับผมนะ ตาคืองามแท้ตาเจ๊งบ่ ถือมัดคนไทยอัดเขาเบ้าตาที่ครับ แสงมณีก็เลี้ยงกงเลี้ยงไก่อยู่บ้านนะครับเพราะว่าเขาก็ต่อยแต่วันวันนี้เป็นสิบนะครับวันฉลองมีรายการยังผมต่อยยี่สิบเก้าครับ สามยกแค่ ลิเวอร์พูลชนะหรือเปล่าสวัสดีน้องต่อด้วยเล่นตรงขามหกพัน นะครับอยู่แมนซิต่อครึ่งลูก สมปุยลุย วันฉลองทุกในยี่สิบเก้าครับอืมสวัสดีน้องแสนซนเยอรวัน หักพวกรูปหล่อ นะครับ ไอ้หลองต่อยวันไหนครับผมต่อยยี่สิบเก้าครับ อืม ยี่สิบเก้าบินมาไหนนะ
พุธเนี่ยเช้าในเวลา
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เช้ามาให้
เนี่ยต้อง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 ซื้อหม้อข้าวพี่ เก็บไปนู่น
ไอ้ สวัสดีครับอาจารย์ร้องครับผม เอฟ ซี จากคำม่วงครับครับผมเรียบสู้ๆครับผมอาจารย์ร้องไม่ได้ไป
มันหมดแล้ว เลี้ยงของปะ
อยู่ค่ายก็อยู่ค่ายพีเคครับเนี่ยเอาไอ้พงษ์
ไป
มึงบินมาไหนเนี่ย
มันพุธไงตอนเช้า
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไหมมึงซื้อนะเว้ยคุยหมูเนี่ยกูเข้าไปเอาออฟฟิศ
หมูหมูเนื้อมันต้องอบเนี่ยไม่มีที่อบทั้งหมดที่ไหน
มันก็ต้องมีที่ย่างมึงก็ถามเขาถ้าไม่มีมึงก็อบเนี่ยเอ้ยมึงเอานี่ดีกว่าเกลือ
เนาะ
เกลือชูรสเอาไป
พริกเลย
เออเกลือชูรสมานี่มานี่จะบอกมานี่หน่อยสวัสดีครับมันพงนี่พงศิริจะบินแล้วครับเนี่ยให้กำลังใจพงศิริหน่อยมาเนี่ย เจ้านี่เยอะไม่กล้าออกเท่าไหร่นะ ฝากไว้ก่อนนะที่ไอ้พงเป็นหนี้ใครก็แล้วแต่นะอย่าทักมาหากูนะ ทักมาทั้งเบอร์ทั้งไลน์ทั้งเฟซ
พี่
มึงติดหนี้ใครมึงก็ไปทวงก่อนไอ้พงนี่มึงยังมาทวงอะไรกู
นี่นี่ นี่ของใครพี่
แหนมไม่ให้จริงกินนะ
กินดิพี่กินกินกินนี่นี่
มันล้มหนักมันล้มหนักมึงยังไม่กินเลยเกินอยู่สี่โล
อ๋อ ตาโอ้
ตะวันฉายไปไหนตะวันฉายก็พักผ่อนนะครับฝรั่งทีเด็ดก็แล้วแต่ฝรั่งทีเด็ดก็แล้วแต่ สามยกผมว่าผมเอาอยู่
ไอ้กลับบ้านไปไหนอะ
ด้วยเรียนมามุ่งไกลไกลมารอเหรอคอย
ยังไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เออดู
อืมความว่องละครับว่าเบิ่งก่อนวะ
มันงอนแบบอยากช่วยกระเป๋าแต่มันยังเจ็บอ่ะมึงเธอกับมืออื่นนี่แหละ
เองต่อยมวยเตะขวา
อืม
ไปพักฟื้นก่อนนะ
เตะได้เตะขวาไม่เตะเองไม่ออกเตะขวา
เออไม่เตะขวามึงไปเตะซ้ายทำไมมึงมวยมึงมวยขวา
เออ แล้วก็ต่อยหมัดมึงเดินฟันฟันศอกเขาก็กลัวแล้วเองก็ต่อยหมัดอยู่เองก็ไม่แลกหมัดเขาหมัด
อืมเออ
แบบมันโดนปึ๊กแล้วมันยุบเลยมันเร่งไม่ออก
เองเองไม่บวกศอกไปเลื่อนบวกเลื่อนเงี้ย
สวัสดี
บวก
ฝากบอกน้องวาวด้วยนะว่าพี่คิดถึงเสมอน้องวาว
บวกเงี้ย เขาก็กลัวศอกอยู่แล้ว
เออ
เองไม่อะไรไม่เองก็เดิน
มั่วไปหมดเลยแล้วก็ไปไปกาดซ้ายมึงจะไปสับสองอะไรเอ๊ะ
เออมวยหมด ใช่เตะขวาเขาก็เข้าทุกดอก
นี่ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งเดียวอ่ะตัวเองมวยขวาแล้วไปเปลี่ยนสายพงพงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเย้มึงฟันศอกอะไรมาเนี่ย
ของใครเนี่ย
เก่งกู มาใส่ซ้อมมา บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านยกสกุลแล้วกลัวทิ้งตัวนอนใช่ไหมคือขึ้นฮอดพอฝากแกงขึ้นฮอดครับคิดถึงนะครับ กลับไปบ้านมาก็คิดถึงนี่แหละครับผมสวัสดี คณิตด้วยวันฉลองยานเมียบอบยานคณิต นะครับพ่อค้าขายหมูที่บ้าน เพื่อนผม ตีไม่ค่อยดีมันได้เจ๊งไฟเนี่ย พงได้ดูอ่ะ
ดูดิ
อืมแต่เขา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 โดนนะ
เออผมดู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 ที่ดีมวยลดหนักอยู่ก็ดูพวกไอ้ไอ้หัวคนเลย
รถดูที่ค่ายวะ
เขาวิ่งที่ค่ายไงลดหนัก
ลูกพี่บอกให้เตะขวาเตะขวาแกโทรหาพี่โย
ไม่เตะขวาวะ
อืม
มันเตะว่าถักมันเตะ
มันไม่ออกเลยอ่ะพี่
แล้วหักอะไรสิบเปอร์เซ็นต์
ขวา โอ้โหโอ้โห
โอ้ ยี่ไป
เอาไปยัง
เออ
เอาแล้ว
อืม
หักอะไรฮะก็ก็ไม่หัก
หักให้คนพาไปชก แม่งกู กูพูดถึงกูอยากเป็นเทรนเนอร์พีซีแต่กูเบื่อ หลายเรื่องนะกูไม่กูเลยไม่อยู่ดีกว่าถ้ากูเลิกกู วุ่นวาย จ้าเดี๋ยวบอกให้จ้าน้องวามีลูกสองแล้วไม่เป็นไรนะ อืม กูชกเก่งนี่เมื่อวานนี่ เคยชกกับแปดแสนเล็กใช่ไหมครับใช่ครับชกกับหลายคนคนไทยครับ
เก่ง ใช่
ก็
เก่ง
ก็ต่อยรุ่นหลายหลายหลายคนอยู่ ต่อยช่องเจ็ดไหมครับสมัยก่อนนะครับผมที่ต่อยกับเจ๋งอะ แต่ต่อยกับอะไรก็จริงอยู่แต่เขาตัวเล็กกว่าเราสภาพเขาก็ไม่มีเท่าไหร่นะเขาโดนเรายกแรกก็เมาไปเมามา
ยกแรกก็ ยุบแล้วนะ
แต่ยกสองนะไป
เก่าให้เจ๋ง
มันเก่าไอ้เจ๋งมันก็ยังไม่เป็นมวยเท่าเขาไง
กระดูกกระดูกมันดีกว่าใช่
ดุกดุกไม่ถึง
และยกสามก็ไปเต้าเหล่ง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 รอบไปทีโอ้ยแต่ค่าตัวเยอะนะสามหมื่น จ่ายเยอะอยู่ สามหมื่นแล้วก็หักค่าหักเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เหรอให้ใคร กูก็งงคนพาไปชกก็สบายอยู่ไหม
พูดของเขาอยู่ว่า
อะไร
อาจารย์ชันวิทย์ครับเมื่อไหร่วันฉลองจะชกครับผมอาจารย์นี่ครับผมมันฉลองชก
จานมาดีจาน
มันฉลองชกยี่สิบเก้านะครับนะ
นี่อ๋อกินเยอะเนาะ
มันฉลองไต่ยี่สิบเก้านะครับผมบอกคำเดียวว่าใหญ่ก็จริงนะแต่สามยกผมก็จะถอยถอยเตะถอยเตะถอยเตะ ยกสองผมค่อยออกมาแลกยกสามผมก็ footwork แล้ว ไม่ได้กินมนบอกอาจารย์มวยสมุนี เป็นยังไงเจ็บหลายเจ็บเยอะไหมไอพี่ชิลิรันเจ็บตาตาละ
เดี๋ยวเยี่ยมเย็บหน่อยเดียวไอ้จูนักสู้
อืมพระครู
ต้องเอามือกระเซ้า
แสงสารเลิกมวยยังครับผมเลิกแล้วครับผมเพราะว่ากลัวเมียได้ผัวใหม่ กลัวหลกเมียได้ผัวใหม่ครับ อืม สวัสดีวันฉลองสวัสดีครับ
อืม สงสารพงอ่ะ
มันกลัวได้เมียผัวใหม่ครับอืมบินคนเดียว
ไอ้จริงลดหนักโลเดียวคุยลดหนักไอ้ก็มา
ไม่ได้ลด
ทำไมมึงทำไมมึงไม่มีแรงเลยวะ
ไม่ไม่ได้ลด
ไม่ได้ลดแทนที่จะไม่มี
ลดละ ไม่ได้ลดเลยหกสิบเก้าไงตอนแรกก็หกสิบแปด
นั่น
ผมไปถึงที่นู่นหกสิบเก้า
เนี่ยเองโลโลของโลเองเองโหแม่งโคตร
อืมทำไมมึงไม่มีแรงวะ
นั่นแหละผมก็งงว่ะ
ได้เองกี่ทำอ่ะปีมันยังทำอะไรได้
แต่มันกินข้าวเยอะนะเว้ยเจ๋งอะเมียกูบอกว่าเจ๋งเจ๋งมันกินข้าวเยอะมันต้องมีแรงคุณครูบอก มึงตายได้วะตัวเล็กกว่าเจ๋งบอก <laughs>
ไม่ใหญ่
กินข้าวจริงแม่งโอ้โห ในเวลาฟิตครับผมผมบอกผมผมซ้อมมาหลายวันอยู่แต่ผมกลับไปทำธุระนะครับกลับไปเรื่องที่เรื่องทางแบบไปแค่สามวันครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีผล ตัวข้างเครื่องผม แฟนแสงทานบอกครับ บัวแมน
หมอปะ
ดอกเหมยแล้วติ
พร้อมดิ โอ้ยลงเลย
ก็เป็นดอกเหมยนั่นแหละครับผมจะเป็นขายมันก็สร้างมันก็ทำเป็นว่าเลิกกันเลิกนั่นเลิกนี่
อีกสี่โล ได้คอนเทนต์
ว่าเลิกกัน
คอนเทนต์
มันขี่กระตือกบักแสงทานนั้นมันแกล้งเลิกกับดอกเหมยลงทำเป็นถ่ายของดวงกองเทียนบักขี่กระตือกเนาะบักแสงทาน มันจะพูดเรื่องอะไรก็พูดแต่เรื่องเลิกกันมีผู้หญิงไหมจะมีไผได้ มันอยู่นี่มันก็กลัวดอกเหมยทิ้งมันจะตายดอกเหมยมาร้องมาลำอยู่แถวกรุงเทพเนี่ยขนาดจะชกอยู่สามวันแม่ก็ต้องนั่งขับรถไปดูแล้วมันกลัวดอกเหมยถิ่มมันก็ดอที่มันเลิกมวยเพราะอะไรก็กลัวดอกเหมยได้ผัวใหม่ มันจะไม่ขี่กระตือกยังบักแสงกระทาน ขี่กระตือกบักแสงกระทานน่ะทำเป็นไอ้มีผู้หญิงมีจะเอ้มีผู้หญิงมีแต่โน่นชายนี่ มันกลัวดอกเหมยทิ้งมันจะตายมันขี่กระตือก อืมดอได้ชิวมีตอนนี้ก็สบายแล้วเก็บเงินดอกเงินกู้รายวัน
พี่ไปไหนอะ ไปไหนอะ พี่จะไปไหนอะ
ร้อยละสี่สิบอยู่ขอนแก่นสบายแล้วแสงทานน่ะ มากินบักเมืองโยหลายคำไหล ศิวกรมีเมียกี่คนครับ
เอ๊ะ
เห็นมันต้องตีดีกว่านี้ครับผมได้ไฟใช่เปิดตัว
พอไหม
ผ้าออกเท่ๆเย่
อะไรมึงพูดอะไรวะ
แมน
พอไหม
เอ็งพูดอะไรกูไม่ยินเลย
อะไร
พันหนึ่งพอไหม
ข้าว
กินข้าว
โอ้พี่ไปกินพี่กินให้ลดหนักเร็ว
มันมันล้มหนักแล้ว
อ่าฮะ
มึงไม่ต้องให้มันหลกตังค์มึงให้มันทำไม
พี่ไปพูดแล้ว
มันบินแล้วพรุ่งนี้มันไม่ได้ใช้เงินแล้วเดี๋ยวนอนนั่งเครื่องไปก็สบายแล้วเจอกันชาติหน้า
วันหนึ่งอะ
<laughs> นี่ครับผมจะไปจะไปต่างประเทศแล้วครับเนี่ยประเทศอะไรนะพง
อ่ะ
ไปประเทศอะไร
อิตาลี
ไปอิตาลีนะครับนี่ครับไปชกมวยอิตาลีน้องโอสบายไหมเนาะ ไปสัมมนา
อังกฤษเหรอ
เออสองสามอาทิตย์กับเมียก็ไปดูแมนยูเตะนะ สบายหัน ไม่ต้องหักก็หัวหัวคิว
ได้เป็นได้เป็นแสนได้เป็นแสนอะ
เลยดิ